อันมาที่ไหนสั่ง
มื้อนี้ก้มอุลูดแจ้งมาว่า อากาศสีหนาวครับมื้อนี้ครับพอลงน้ำปุ๊บลมมาแล้วครับมาก่อนกำหนดอีกครับ ก้มอุลูดแจ้งสาไป ลมหนาวมาก่อนนะครับเด้อ ถ้าลมหนาวมาปุ๊บทีมงานพอลงน้ำปั๊บนะครับถือกันครับ
ดังไง บ้าบ่ดังด้วยพูดดังไงเขา
มื้อนี้ลุงงองออกดังพื้นไม้ครับ นี่ครับเห็นไม้สดๆร้อนๆนะครับเด้อนะครับยาหมักตอยยังเหนียวๆนะครับติดมืออยู่เลย นะครับเป็นด่างที่ยาวที่สุดเป็นด่างที่เลิกที่สุดของทีมงานครับ ถือว่าเลิกแห้งน้ำเด้บ่เป็นเลิกสำนึกเลิกแห้งครับ
ถึงเล็กถึงเงา
ฮะลูกแหยังดำๆเมาๆอยู่เลยครับมันติดยำต่อย ดังไหมครับมาเจิม ลุงได้จังมุดน้ำได้ครับพี่น้องครับอากาศเย็นแห้งนะครับเด้อ นะ <laughs> อ่อนๆยังเริ่มหนาวแล้วอุ้ย ลงไปเห็ดมุ้งแห ยัง
เฮ้ยหนาวยังไง บอก อุ้ยซักพี่น้องซัก
<laughs> อ่อนว่าแล้วแต่ในมุดมันหนาวแห้งยังวะ
เห็นเด็กนี่งานเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วว่ามึงนี้
แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มไล่ปลากันครับ ทุกอย่างเรียบร้อยเบิดแล้วพูนออกไม่เบิดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเสียปิดไปเป็นวันห้อง
มาเด้อครับพี่น้องครับมาไล่ปลากันครับตอนนี้ทีมงานเฮาตั้งหนากระด้านครับตั้งแต่ฟังนี่จะสุดฟังนั้นเลยครับ ลักษณะของห้วยนี่นะครับเด้อด้านล่างก็เป็นโต๊ะห้วยด้านข้างก็เป็นโต๊ะคลองครับ มื้อนี้เฮามาไล่ปลาข้างๆห้วยในส่วนของโต๊ะคลองเองครับ นี่ ตั้งหน้าพูนเป้าหมายเฮาอยู่พูนครับเขียวๆพูนนั่นคือแหเฮา
เนี่ยก็ยังเอาไปเอาติดอ่ะ
แล้วน้องครับเดี๋ยวอ้นอัปเดตได้เบิ่งครับนี่เจ้าทินเขามาเสยครับบาแต่สิบ่พอนะครับเด้อนั่นคือเขามาในด่างเท่าแหละครับอยู่โซนหน้าแหบุญกระโดดเตะแหเตะด่างบักยางแห้งเลยครับ ออกมาคงสิอยู่ให้เฮาจดพูดเลยจนเห็นโตได้ แต่ป้าที่ปีนี้บ่เห็นอีหยังเลยฮะ นี่ ก็ว่าหน้าหนาวมันเป็นตะสนตะหลี่ บ่แม่นครับพอปีนแท้ๆก็บ่เห็นปลาปะโต ครับน่าจะเป็นปลาชะโดนะครับเด้อเมื่อกี้มันโดดครับดู ส้นแหบักยางแห้งเลยนะครับเด้อ
เอาออกเลยออกเลย นี่
เอาเดี๋ยวลุ้นกันยาวๆครับว่าสิอยู่ให้เฮาได้จับโตบ่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ โอ้ตีหัวดีกว่า
นั่น
เดี๋ยวมึงตีหัวดีกว่า
เดี๋ยว
นั่นไปแล้วไปแล้ว น่า
ไปแล้ว
โอ้โหใหญ่
คอ
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนที่เด็ดครับ ก่อนนี้จงไว้ใหญ่เติบนะครับเด้อ
ตามขั้นมาแบ่งให้มันเป็นสองก้อนนี่สิอยู่บ่ปะ
มาแบ่งแล้วนะ
ปาติโตที่แบ่งออก ที่ไว้
หนูห่วย
อุ้ยหนูโอ้ตะป่า
เราตะป่า
โอ้ใจเบิดหนู
นี่
เดี๋ยวเห็นแล้วครับเหมือนศีลครับ ด้านขึ้นอ่อนด้านขึ้นอ่อนก็ได้
ซาไว้ เดี๋ยวมันก็ฟู
อยู่โซนไหน
บุงจับบุงอ่อนมันลงใกล้
ด้านขึ้นเลยวะ
มือ
ด้านยัง
มือด้านหนึ่ง
แต่มือด้านขึ้นเนาะ นั่นดิโอ้ยต้นซ้ำนี่นะ
ไปหยัง
ปลาขาว
<laughs> อย่างนี้อันนี้วะ
โอ้ยมันดึกๆเนาะ
อันนี้บ่
อันนี้ล่ะ
ว้า
นี่ปลาอุ้ย
นี่ อยู่นั่นสลิดนะ นี่อยู่นี่ ด้านขึ้นแล้ววะ
เห็นไหม ไหนสิจกฮอดด้านขึ้นอยู่นี่
เอ้ย โมเมนต์ลงไปเลยเหรอบ่
ปีกัดเว้ย
มี
โอ้ยยันแต่
ลงได้แล้วลงเลยนี่ดูทางลงไปนี่
ปลาคอใหญ่ก็บ่ได้ต้นนี้ยังก็บ่ได้ครับ เมื่อกี้มีปลาคอใหญ่ด้วยครับเด้อแล้วก็ลงไปได้นำ
เนาะหายโถม
ในก่อนเป็นก่อนนี้ครับปลาคอใหญ่ก็หายไป
เอ๊ะดูลงไหนเนาะ
ส่วนนี้พระท่านปีนได้พระท่านเปิดหาอยู่เด้อ มาก่อนที่เด็ดบ่ได้ปลาพระโตเลยนะ นั่น
ป้ายัง
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่
ไม่ได้ตอดไป
ปลาคอถือ
เป็นโตที่สองแล้วบ่ได้ครับ
เต็มตาเขาเลยหัน
มาคอถือทางหนามันพอดี
ข่อยเอามือ
มาคำกี่ปลาคอใหญ่คือกันครับ
เรื่องหายังตอดว่ะ
ทั้งสองโตเลย ตัวเมื่อกี้กับตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละอันถีมันหายไปอันนี้เป็นตัวที่สองครับ
เอาออก
หายไปอีกแล้ว
โอ้ยเสียดายเนาะ
มาที่เจ้าไปทางนอกกัน
ครับพี่น้องครับตอนนี้ปลาใหญ่สู่คนอย่างเดียวเลยครับบ่ยอมเขาไปเลยครับนี่อยู่มองอ้นมองคนนี่ครับนี่
ขาดังไว้
ต้องให้ลุงออกไปเฮ็ดตีนด่างไปครับ บ่ผ่านครับยานเอาบ่อยู่ อย่ามันหลักออกทั้งไตครับเฮาบ่ทันฮู้ว่าเป็นปลาหยัง
เดี๋ยว
หัวนี่เป็นปลานิ่นนะครับเด้อปลานิ่นแล้วก็ปลาชะโดครับ
แล้วก็มา
สองตัวที่เป็นเจ้าถิ่นครับ
ข้างนอกไป
หัวเคยได้หลายเทื่อแล้ว
หลายคน
ตอนนี้บ่ทันได้โตแล้วครับมีแต่มาโซนคนซื่อ
หันเพี้ยสวงเว้ยพวกน้ำกับท่าน
โอ้ยป้าหยังวะ
นั่นไอ้ละ
ตัวปลาใหญ่
นั่นละมันอยู่หันละ
นี่ให้ตัวที่นี่
เอาเนี่ยเอาโลด
นี่
งานเขาแล้วนะเดี๋ยวเห็นไปเห็นมาเดี๋ยวก็จนได้เลย ครับน่าจะอยู่นี่ครับ
มันไปหยังบ่คือพันนี่ มันมาตีสวงข่อยได้หันก็ข่อยสิคุบบ่ทันนะ
นี่ไปรู้ว่านี่คุ้มของหัวนี่
ตอนนี้ถึงนาแฮแล้วครับเหลือแค่สองก้อนสุดท้ายครับตีเฮาสิได้ปีนกันนะครับเด้อ ก้อนหนึงอยู่ทางหลังโอนนี่เองครับ อีกก้อนหนึงก็ครับนี่เอ้า บ่ได้จับผ้าใส่กระสังครับหย่อนนึงปีน
นั่นแหละ
ใหญ่ใหญ่แต่มันหมุนก็พอ มาครับปีนแล้ว
มาเลย มันหมุนต้องแยกพ่อ
ผ่านแนวนี้ผ่านแต่แน่เมาวันนี้อันนี้ปลาหน่อยตัวหนึง หมุนลุงต้องครับตัวหน่อยตัวหนึง อ่ะจะเป็นปลาตัวใดสิขึ้น เห็นว่าปลาแดงแดดๆว่าหัน
แต่ละจะหาบุญอยู่นี่
<laughs>
เอาเขาเดือขึ้น เป็นพวกถือหลังประคองคือว่าหัน
เอ้า บ่เห็นครับ
อยู่มาไหนแล้วออกไปเลย
มันนี่ก็เลื้อยนั่นนี่นี่ขึ้นแล้วมันสลิดนี่มึงนั่นนั่นเอาขึ้นแล้วนั่นปลาโคนี่นั่น นั่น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 เอาหางขึ้นแล้วนั่น
นี่
นั่นเออนั่นหางปลาโคใหญ่หางปลาโคใหญ่
เอาไหม
ลุง
เอาแม่ตับ
มาอยู่ตัวเก่าเลยนั่นเอาลงไปพอสูงนี่สูงนี่
โอ้ลึกแล้ว
ดันดันหมดสูงนี่ขึ้นเออนั่นแหละ
เขาว่ามันหลุดลูกไตแล้วเขาว่า
มันกลมดงแล้วได้นี่
รู้ลูกไตแล้ว
มันบ่มีหยัง้
โอ ยเว้ย
เนี่ยมันแป้นที่บ่อน้อยๆนี่
เฮ้ย
ที่ว่าดูลูกแล้วนี่มันน้อยๆนี่
โอ้ หางปลาโคใหญ่ตัวนี้ อีกแล้วเอ้า
เอาไว้อยู่บ่นี่
พี่น้องเห็นบ่ครับเมื่อกี้ครับตัวคอตัวใหญ่เมื่อกี้ โอ้โหไอ้เซ้ย
สลัดกันเนาะ
หมวกวะ
ลุงออกได้ป้าครับ
จับขาก้อนนี่กูหลุด
เหมือนปลาจนปลาคอคนนะตัวเหงา
หาข้อเลย
หาคอ บอกมันจังได้แท้วะ
พ่อใหญ่ก้าวเข่าเนี่ยก็ได้ตัว
มันจังได้แท้
อย่าไปกดอัน
ว่าอย่างวะ
นั่นพ่อใหญ่ได้ป้าครับนั่น
นี้ได้
แต่ข่าวไม่ซื้อ
เบิ่ง
โอ้ยประคอเอาไปก็ได้ละ
ปลาคอ นี่ล่ะเนาะตัวนี้ล่ะใส่นี่ล่ะ นี่ครับพี่น้องครับตัวใส่ที่มันดุดอยู่ในอันนี้ครับ
มองต่อน่ะนะอย่าไปกดมองต่อเด้
นี่
ในหยาในหยังเต้า
พี่เบิ่งข่าวพี่ไล่แต่ข่าวพี่
หาข้อที่ซ้ำสอง
เอาแต่ข่าวเหลี้ยงเอาแต่ข่าวเขียวนี่
ห้าวครับพี่น้องครับได้ต้มแล้วได้ครับเด้อเป็นปลาคอใส่งามๆนะครับ
เอาเปิดกระสังเปิดกระสัง
ข่าวใต้
เอานี่
แหสิออก
หนาว
โอ้หนาวแห้ง
เอาจับตัวนี้ไงสิเอาปะต้องออกนี่จะมาจับปะต้องออกไงนี่
บ่จับ เด่นคน
เอา บ่จับปลาเด่น
จับไว้เขาจะจับได้
ผู้ใดเคยจับปลาเด่น
เอากระสังมาพ่อใหญ่
กระสั่งกระสั่งกระสั่ง
เอากระสังมา
ปะตองกระมาครับตัวนี้ ตอนนี้บอกให้น่าจะยูโต้นะครับน่าจะได้ไลน์แล้ว
นี่
เดี๋ยว
ต้องอาศัยในตัวนี้ต้องอาศัยในตัวนี้
ว่าจะสิเขากระสั่ง เรียบร้อย
กันใส่ข้างนอกหลุดมือเสียเลย
เอาพี่น้องครับนี่น่าจะเป็นต้นหนีบ่นี่ครับ เป็นปลาชะโดนะครับเด้อเขาแหมาครับ
ได้แล้วบอก
อยู่ในด่างเลย
บ่ได้เขาแหครับอยู่ในด่างทั้งนอก
อยู่ในด่างข้างนอก
โอ้ ตัวนั่นละ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับเป็นปลาชะโดครับ
ตัวที่เฮาว่านั่นละ
จับเหาะเอาเสือกมันไว้นี่ก็ได้
เอาเข้ามา
พอได้ยำตีเนี่ย
เดี๋ยวเขามาปองนี่มาใส่กระสังก็ได้ตัว
โอ้ครับพี่น้องมันอยู่ในด่าง นี่ละด่างเลือกแนวนี้ละ
บ่มาเฮ็ดผู้เดียว
มาเขามานี่
ไหนเนี่ยกระสัง
นี่
อู้ แม่มายืนเสือก
มานี่
<laughs> โอ
นี่ตัวนึงอ้ยู่ทั้งพี่นี่ตัวนึงอยู่ทั้งหลัง
ย ฮะ
ปัวอยู่ทั้งหลังนี่
ตั้งหลังก็มีเอาพี่น้องครับพอเวลาบอกว่ามีทางหลังอีกต้นหนึ่ง
บ่หัวป้าหยังแต่ว่าเห็นปัวอยู่ทั้งหลัง มานี่มา
นะเราไปซอยกัน
หากินในด่างเนี่ยเขาหาเช้าหากินเหียหรอ
เอาอย่างนั้น
มาปีนตัวนี้มา
หากระสัง
กระสังกระสังกระสัง
ปีนตัวนี้
ไว้ดี
มานี่เขามาปีนนี่
ตอนนี้เจ้าทิน โยกให้เป็นตัวนี้ก่อนนะครับเด้อผมว่ามันมีใหญ่กว่านี้บ่ นี่ครับงามๆเลย
เบิ่งทั้งหลายนี่สิล่ะคือมันบ่ลายแห้งเลยเนาะ
นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับนี่
ตายเหรือเป็น
คือบ่ลายเนาะ
เบนอยู่วันตาย
ป้าหัวแหลม
เฮ้ยฉันเป็นอยู่แล้ว
ดื้อจะได้ป่ะนั่นนี่
ดิ้นหลุดมือเลย
ดื้อ
ป่ะนั่นนี่ดื้อ
ดุนกำลังดื้อ
ที่เอาเขามาปลดเอาเขามาปลดอยู่ทั้งใน
เอาหามาก่อนโอ้ย นี่เจ้าสิลิกูทีเอ้ยเอาลงเลยบ่นั่น
ลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
เอาลงเลยบ่หยัง เดี๋ยวถือเอาเอาเชือกผูกไปยัง
โอ้ยยังอยู่ป้าก็ต้องเขากระสั่งก่อนนี่
เอาเสียผูกไว้หอบขึ้นไปเลย
เอา หอบถือไปทางดังเอากูดังออกมา
ไป
มันไปปอนออกจนล้นออกจาก
เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นเลยครับ
เอานี่เขามาอันเขามาปีนตัวนี้เดี๋ยวเขาจะให้ก่อน
ปลาโด ปลาโดพันนี่ พันหัวเหลี่ยม
บ่อันไอ้ไรเขามาปีนตัวนี้
เขาจะได้เขาหยุดเสียด่างก่อน
เอาดังไปสองคนกันเลยเอา
เอาขึ้นไปซันบุทุกคนเองคุณเอาขึ้นไปเลย
ไปพึ่งทึ่งมัน
พุ่งถึง
พึ่งทึ่งสัน
หมอนาทีให้เลย
ยังหนูโอ้ยปลาขาวปลาตองหน่อยละโอ้ย
ก็ต้องหน่อย กับมื้อนี้ใส่วิธีการตุ่มขึ้นครับถ้าสิงมเลยก็น่าสิบ่ไหวครับเนื่องจากอากาศมันเย็นแห้ง เราเพิ่งขึ้นไปด้านบนไปผิงไฟแล้วครับ พี่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
อย่า
โอ้ยเท่านี้บ่ คอซ้ำเอาไปนั่น ซ้ำจับได้อีกตัวหนึ่งครับนี่ คอห่วยสิออกสีนี้นะครับเด้อออกสีเหลืองๆอุ้ยทำไมจับไว้เนาะ งานเขาได้ตุ่มยากเด้
ต้องเป็นสองตู้แล้วก่อน
ขึ้นเขา
มันขึ้นปอดบ่ล่ะ
ปอดดู
โอ้ยหลายเว้ยปลาเขาหน่อยเขาเก่งหลายเว้ย
ไอ้อะไร
นี่
<laughs> ได้จวดนะครับพี่น้องครับ
จวดเลยครับ
ว่าได้จวดอยู่
นี่
มื้อนี้มากินข้าวปลาครับต้องจำกินข้าวปลา
กินข้าวปลาด้วยสมอง
สามารถจับไว้นี่ก็ผ่านแล้วครับนี่ได้จวดเมนูหนึงแล้ว
อุ้มแล้วบ่ บ้าบ่ มันบ่ไกลกันบ่เป็นบ่อุ้มแล้วบ่
เป็นตุ่มอยู่ครับสองคน เห็นสีก็โอเคครับนี่ ตัวใหญ่นำ นี่ครับตัวใหญ่ดีอยู่บานโอนเอินปลาเขากี้ครับ ปลาขาวสอยนะปลาสอย เอา
ก็เดือดตีหรือยังล่ะ
เฮ้ย บกหัวแท้ ไอ้คน
อุ้ยจะบัวบ่ผิดทางเลย
<laughs> โปกหัวแท้ยังวะ แท้โปกหัวคนคนสะขึ้นหายใจบ่ได้ครับ
บ่ผิด หาทางใส่เนี่ยล่ะ
อ้าวนายเทิงนั่นแหละ ลงไปตรวจ เลยไปตรวจกันทีนึง
เกี่ยวกับผู้ผิด ยัดหัวจ้ะ
ไปเดี๋ยวเพิ่นลงมาตรวจแล้วครับ เนาะนี่นะสิตรวจกันทีนึงแล้วก็สิอุ้ม เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อ ไห ได้บ่ หัดบ่
ก็ได้ที่ก็ได้เลย
ขยับอยู่
ก็ได้เลย
เอา
ก็เลยบอก เฮ้ย
ว่าเด็กต้อง พลิกไปพลิกไปเอ๊ะ
พลิกไปเลยครับ
ปลาตอง
เอาสาธิต
บ่ใหญ่ครับมื้อนั้นยังได้ใหญ่กว่านี้
เอาสา ก็ต้อง อันนี้ก็ต้องไหม
โอเคครับพี่น้องครับรอบนี้น่าจะได้ลงไปกอดนะครับเด้อ ครับเราจะกอดขึ้นเลยแต่เบิ่งฟังน้ำสีขยับเด้อครับเด้อขยับแห้งๆแสดงนะเนาะขยับแล้ว
ขยับบ่
ขยับแล้ว ไปเลย เบิ่งปลาหลายปานใด ตรวจเบิ่งข้างใต้เด้
ขึ้นบนนี้เด้อ
เดี๋ยวคือมื้อนั้นหนีขึ้นจังนึงงนทาง
ได้แล้ว มันนี้แจ้นี้
โอเคครับพี่น้องครับเอาเด้อมาครับเด้อเรือสำราญไปแล้ว
โอ้ยบ่ขึ้นเลย
แต่ดึงมากันกับเพิ่นน่ะ ดึงทางใต้ <laughs> เอา นี่แหละครับถึงฟังแล้ว
พ่อเลยเขาปล่อยเลย พอเด็กก็ต้องสองตัวเขาพ่อเลย สว่าวเขาบ่ว้าว พอ
ไหลกันนี่แหละ
มาเบิ่งเด้อผลงาน เป็นยังไงผลงาน
มาดึงคนละตอนสองตอนกับเบิดตัว
ถ้าไปหอดเรื่องหามเสียอยู่ก็ต้องลุ้น
นี่เขาสีตอน ก็ไม่เขาไม่น้ำมาได้ บ่ได้มัด ไม่หนู
หนูเนาะหนู
หนูก็เขาอะ
ที่เห็นไอ้เด้อหนูเด้อ
หนูเขาตัวที่สอง
จี้ทั้งใหม่เลย
หนูเขาตัวที่สองเลยครับตัวหนึ่งเอาขึ้นไป อย่าง
ได้แต่ทุกอย่างว่า
มาโซน
มันกันเนี่ยมันมือเอามันเข้ามา ยังละหนู
นี่นั่นโอ้ย เฮ้ยลงมาแล้วลงขึ้นเก่าแล้ว
ตกใจเบิด
หนู
ตกใจทั้งเขาเกี้ยวบ่ถึงเลย
ดู
ไอ้ เขาฟังแล้ว
มันต้องมาเดียวเจ้า เอาว่าง
มันเกี่ยวกันเนี่ย
ฝาดขึ้นไปฝาดขึ้นไป
เอาออกเอาเหี้ยไว้
เอาว่าใส่เอาวางหันละสิตุ่งขึ้นทีเดียวอยู่
ตัวสัตว์
ตัวข้างนอก
ตัวก็ดึงตัวดึงตัวขึ้น
ยังคง
ตอนนี้ได้ป้าอันแมงดาตัวเดียวครับแต่เบิ่งก่อนนี่ก็น่าสนใจอยู่เด้ ตุ่มขึ้นมาแมงดามันต้องตีขึ้นมานำแหละ พอได้ใส่จีโจ้น้ำหอมเนี่ย
แต่มันหอมไหนมึงได้ย่ำนี่ มึงได้อยู่นี่
ถือตัวถึกแมนอยู่ ยันมาถือตัวถึก
โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ย
ยัง
มันก็ใส่
ได้อีหลีบ่
เจียง
ได้อีหลีบ่
เดี๋ยว
น่าน้องน้องไม่ขาดคำนะครับนั่น
โอ้ย
อ่ะพี่เอาพี่
ยา
แมงดาตัวผู้ครับ
ลักสั่นเลยจนนายคอยว่าไม่ได้ไม่ได้เลย
มันเหลือถึงเหลือกระร่อง
เชื่อกันเด้อ
เอาย้ายปากนะมึง ปากมึง นี่ครับหล่นเลยครับต้นนี้อ้วนแห้งห้อยห่วยเห็นไหมอ้วนแห้งครับถึงปิดฟ้าบ่ได้
หล่นเลย
โอ้น้องท่านขัดคำนะครับแมงดาด้วยครับเด้อบอกถึงปึ๊บเป็นต้นที่สองครับ โอ้เหม็นยางแห้งเลย
นึกว่ามึงได้
<laughs>
เขาว่ามึงได้3 ตัว 15 บาทตัวขึ้นมาโดดที่นี่
แมงดา ตัวผู้ครับ
ไทยป้าไง
อู้บ่ค่อยไร
ก็ขอให้ใจเห็นกันหน่อย
นั่น ปลาตองใหญ่ตัวเดียว
เออใหญ่เตียวอยู่ใน
เอา
เรือตอนหน่อย
ขึ้นเอาขึ้น
เอา
มา
ขึ้นเลย
จับลูกแห
มาครับเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นเลยตอนจังหวะเพิ่นยก
จับแห
แต่มีตัวใหญ่มันก็สิต้องตีแหครับถ้าเบิ่งครับเด้อสิมีบ่
จับลูกแห
เพิ่นเหมือนว่าเห็นเป็นเจ้าถิ่นตัวที่สองอยู่ในแหครับถ้าเบิ่งครับ
เฮ้ยจีตุ่มกับสุกใกล้แล้ว
เออ
แต่ว่าบ่มีเอาล่ะ
อยู่แม่ก็หอ
มันหน่อยขนาดนี้ไม่ต้องโซ่ตัวหรอ ไป มาตึกปากท่อได้นั่นเลือกเด้อเด้อฟังในฟังหนึงเด้อ
พี่มาข้างพี่มาข้างพี่
เฮ้ยงูปากกวาง
<laughs> งูครับตัวหนึง
แน่จิตเอา
อยู่ข้างเอาเลย
มาข้างพี่มันสิหาปากท่อ
อู้บ่มีหลีซ้ำครับ บ่มีหลีอย่าลองตึกขอบท่อเด้อ
มันมีมัน โขกเลยถึงใกล้ๆเลยมา
มันได้ปลาคอได้บ่ล่ะเนาะ
บ่มี
ปลาคอตัวนั้นน่ะ
ผิดกันตลอดเว้ย
เนาะปลาคอตัวที่เห็นกับตาอยู่นะ ไป
ผมกับพ่อเก่าเลยนะ
บ่เห็นเด้
ไป
โอ้ปลาคอเห็นกับตา มีงูปลากวงครับ
เดี๋ยวเห็นกับตาเนาะ
ปลาคอตัวนั้นน่ะบ่แม่นนะเหลืองๆตัวใหญ่
มันไม่ใส่
ปลาคอนะกับตาตีเต็มผู้ตุ่มบ่ได้ตุ่ม
เออ
แม่อาปากคุบอย่างเดียว
มันจะครบเลยงูนี่คืองูครบคนครับ
นี่ปลาคอตัวเห็นกับตา
เห็นมันใหญ่กว่านี้
พอจะเห็นตัวนี้
หมอใหญ่ๆกว่านี้อยู่
ใหญ่กว่านี้
เออใหญ่ๆซ้ำโตได้นั่นแหละใส่ซ้ำโตที่เขาขอสั่ง
ทำแขนก็
นี่โอ้นี่เออเห็นแล้วนี่
ระวังจนหล่นลง
นี่สาดขึ้นไปนะ นี่ครับนึกว่ามันใหญ่กว่านี้ยังวะวางไว้นี่ละ สิได้สิสรุปให้เบิ่งว่าได้หลายบ่ได้
เอาจนหล่นลงไป
มาครับมาพี่น้องครับเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งผลงานเท่า
นี่เด้ตัวใหญ่พูน
พูด
บักไง
ตัวเก่าบ่นั่น
ยื่นจับดังไว้เนี่ย
เป็นต้นสตาร์ทไปหันอยู่ใส่ตัวนี้บ่แมงดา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 
ยื่นจับดังขึ้นแหไว้เนี่ย
อันนี้เป็นแมงดาตัวเมครับ
ยื่นจับแหไว้เนี่ยมันสิป้ามันสิจนหล่นลงไปขาคุณ
มันอยู่ รุ่นเดี๋ยวไม่ได้สอง
เจ้าเห็นก็ปั่นบ่
ยาไหน
เจ้าเห็นก็ปั่นบ่นี่
นั่นแมงดาได้สามตัวแล้วครับ
มันได้ยังอีกซีมเลยนะเฮียนี่
ไอ้คนไหนอยู่ด้วยครับเด้อได้สองเลยในมือสองเลย
ใครพวกเขาแดงวะ ใครพวกเขาชิมผู้วะ
พอทอดออกออกก่อน
ให้ผลงาน ผลรอส้มแต่ผลงานนี่
โอ้บ่มีซ้ำนี่ก็
ไม่หลายผู้ใดดูไม่หน่อยโต้ได้นับโต้นี่กูกินบ่แล้วได้นี่
อีไทยบ่เขาพ่อโตครับอีไทย
ป้าเขาไปทอดหนังกัน
มันมีปลาไทย
น่าจะลงเลิกแล้วบ่เห็นเลยนี่
ได้บุขึ้นมา
นี่บ่เห็นเลยนี่ น่ะเบิดแล้ว มันนี่ถอนเด้อนั่นตัวนึงเต้นข้างนอกเด้อ
ป้า แต่นั้นป้า
ตัวนึงเด้อพุ่นป้าตัวนึงพุ่นตัวนึง
ไหน
นั่นในว่างนี่ในหญ้าเขียวๆ
ไหนล่ะ
ปลาทุ่งเก่งนี่ดี
เอาถอนเด้อเอาออกเอาถอนเด้อ
ถอนออกมาเด็กปลาไทย
ถอนเด้อถอนเด้อ
ตัดออกมา
ให้เพิ่นถอนแล้ว
ตอนเป็น
ฮะโยนเข้าไปโยนเข้าไป นี่คือผลงานทั้งเบิดครับ
เอาลงไปจุ่มน้ำ
บอกเอาสั่งเก็บเลยก็ได้ขอไปล้างก็สั่ง
เออ
อันนั้นนิ่งๆมั้งเด้อไม่ต้องสะบัดเด้อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเคลียร์ไอ้ โอ้ มันสิบ่หลายบ่
เอาเทลงเบิ่งในกันเบิ่งทีเดียวมันได้
มันก็อันใดก็สร้างครับเอาเทใส่ก็มีค่าสำคัญล่ะเนื่องจากเขาเฮ็ดเป็นอันที่เขาจับได้เบิดส่วนล่ะ เอาหญ้าออกนะจังน้อยนึงนะ แต่อย่าสะบัดดุ
มันมีสีสันก็โดนได้ไหม
<laughs> มันเก่าทีนเพิ่นครับมื้อนี้ครับ
นี่ป้าเดียวเต้นดิ
นี่สุ่มเต็น
เอาพ่อ
นี่เอา
นิ่งๆเด้อ กับมีผลงานครับ
จีมันก่อนมูเด้อหุ่นแหลม
พอมือออกพอ
ดื้อไอ้ป้าเนี่ย
นี่ครับ
หัวแหลมนี่ขาดแล้วมันผ่าได้นี่
นี่
บางนี่ละเต็มตั้มดังแต่ก่อนมุง
หน่อยโพดมาแต่ต้นใหญ่
พริกไล่บ่พริกไล่บ่
อยากกินไล่ๆ
ๆเอาเด้อพ่อใหญ่เอาใส่เลยพ่อใหญ่เก็บปลาเลย
ไล่ๆบ่
นะครับพี่น้องครับมาเก็บปลาในกันครับ
นี่
ต้องเขาใส่
นี่
เอา
ปลาไล่
เออ เอาเก็บป้าเก็บป้า
เก็บป้าบอกเลยเบิดเรานั่นแนมเลยตี
เตา
สาม
เตา
เราอีหยังจังแลน
นั่น
เรื่อง
ตัวเก่งกว่าปลาคอตัว มันละแวงไว้เบิดเลย
บอกว่าไม่ตั้งเตาใช่มันก็วัวอยู่
ละแวงไว้เบิดเลยอู้มันนี่ปลาคอตั้ง3ตัวครับ4แสดงว่าได้4ตัวเหรอ
คองามดีเนาะอ้วนดีเนาะ
อู้
ใส่เบ็ดเซ็ตเตาเลยดิ
ปลาคอ3ตัวเพิ่นที่ออกลงไป แต่ได้ถึง4ตัวตี
ซ้ำเหมาซา300คนตัว
บอกสามเลย
เอาตาเก็บ
มื้อนี้ได้กินปลาห่วยครับแซ่บๆเลยมื้อนี้ ห่างหายการกินปลาห่วยมาหลายมื้อพอสมควรเลย กลับมากินโดนๆกลับมากินสิแซ่บอยู่
ตื่นเดี๋ยวได้เตา
ว่ามื้อนั้นไปหา
กินดิบเลย
ทีมหน่อยแล้วไปลงกับบ่ได้กินครับเอามากินอยู่บ้าน มันบ่คือกันกับกินอยู่ห้วย
เขียวเขียวมัน
โอ้ได้เก็บโดนปานนี้ตัวล่ะ
เขียวเขียวมัน
ตื่นเตาโอ้ยนี่สี่ย่ำ สิย่อมบ่มีแขว โอ้พี่ป้าตัวหนึ่ง
ไอ้
มีแต่เก็บเป้าถิ่มจะสั่นล่ะ
ได้เนี่ย
อยู่หันสิมีไม่เปิดเบิ่งอีกมีอีกอ๋อ
บ่ดูต้นเปิดตัวหน่อย
มองอันที่บ่ทั้งไต่มองทั้งเปิดแฮนะ
เก็บ
เอาใส่เลย เนี่ย
พูดเออกระสั่ง
ถึงบักหอยถึงป้า
ทั้งบ่หอยทั้งป้า
บ่หอยเพิ่นเอาใส่อีกถุงนึงไว้ครับ แต่บ่หอยนี่มันเหลือเฟือครับ
ปานนี้ตัว
เหลือเฟือ
ขนาดเอาทีเดียว
แรกๆที่เอาใส่เสียวพอลอยมัด
ปากข่อยจด
ไอ้ซ้ำนั่นละ
เหลือแต่หอยแล้วครับบัดนี้เฮาเดี๋ยวเบิ่งครับเด้อสั่งไงครับ
หลายคนนี้
พี่ เดี๋ยวแม่น้อยกันเลย
เก็บหอยทีล่ะ
โอเคครับไปเดี๋ยวเอาไปเฮ็ดเมนูกินครับเดี๋ยวหลังต้นหลังตัว
เนี่ย
หนาวแห้ง
เอา เรา
เดี๋ยว โอ้ยไง
ดูนะครับสองเมนูคือเก่าครับถามมาห่วยก็คือเมนูต้มปลากับเมนูจี่จ้วดครับสองเมนูคู่กัน
แต่มื้อนี้ใส่แมงดาหลายเลยนะครับ
หอมเลยแค่คนๆรู้สึกยังหอมขึ้นมาเลยยังไง
ใส่แมงดาเลยครับเด้อมื้อนี้
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ
มาแล้วมาเจียวจี่จ้วดใส่แมงดาพี่น้องไม่เคยกินหรอก
น่ากินเขาในกันพี่น้อง
ระวังหัวมันคือนี่
เว้าดีโพดอก
เห็นว่าเบิ่งครับเบิ่งลมนะครับเด้อมื้อนี้
ลมเลยเด้อพี่น้องเด้อลมแห้งเนี่ย
ลมหนาวกันแล้วมา
ลมหนาวกำลังมา ขันบ่มาเลยป้าลมหนาวบ่มาไกลเท่าใด
หอมแมงดา
ไอ้ผักกาดก้าถ้าเขาไปใส่เบิดเลย แล้วหันยับไปไปอีก
เป็นว่าไม่กินแมงดาบางอย่างแห้งได้
จะได้กระสบตัวนี้เดี๋ยวก่อน
ลาบป้าได้หอมแมงดา มันก็เลยหอมแห้งไปเลย
ใส่หลายเนี่ย
มาห่วยมือใหม่
ที่จะเข้ามา
เอาสวิงคนละอัน
มาตักปลา
มาสอนกุ้งเนี่ยแมงดาเนี่ยแมงกะเตาเนี่ย
ว่าแต่ไฟ
กุ้งหลายแห้งเลย
แมงดาอะไรจะได้แมงดาเนี่ยดิ
มาบ่
กุ้งหลายแห้ง
ขันจำไม่ถึงว่าหนูเลยบ่ แมงดา
แมงดา
ที่กับนี่บ่เป็นแนวเลย
บ่ไป บ่ไปบัดว่าบ่เอาบัดบ่เอาบ่ว่าเลย บ่ไปแต่บ่เอา
บ่มีผักเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วเขียนจะผักเนาะพอจะได้เขียนจะผักเหลือ
ผักบัว
นั่งว่าแบะแบะแบะ
แต่แม่นว่าเด็ดเอาบัวพันธุ์ขึ้นมานำแน่
นั่นดอกบัวหลายอยู่ว่ะ
เนาะดอกปอดเนาะ
หนาว
ไอ้นี่วะดอกปอด ก็เนี่ยมีแต่ใบปอดเลย
อะไรอยู่อ่ะบัวอะไร
แต่ว่าคันเด็ดใบด้นก็เหี่ยว
เดี๋ยวไปเดินเหี่ยวเนี่ยถ้านั่งขึ้นไม่คืออยู่
มันมีดอก
มาทั้งต้นเนี่ย
มันก็จ่อหลายเนาะ
เอาใบอยู่ข้า
หลากมาทั้งเงา
ผักกระเด้าหลายอยู่ว่ามันขึ้นมากิน
เอออยู่ไหน
น้ำหลวงเห็นอยู่
กระเด้ายำกระเด้าเลย
ดอกมันมาแจกมันใบอ่อนเลย
พอลุงยันแป้นพอสมานขึ้นยันไปพอแก้นแก้ต่อกูใหม่ นี่หอมบ่งามบ่
ดูหัวหอย
นี่หัวหอย
จูใจเลยมันนี่
หัวหอยตักมาไหนตักพี่ได้ด้วย พี่ไปตักเครื่องมาหลาย
มันตั้งนั้นบ่แก่มันบ่มีมาหรอก ผมมีก็เป็นคนแก่หน่อย บ่ว่าด้วย บ่เอาน้ำดอก
มันหัวใหญ่